คุณผู้ชมเป็นไหมคะเวลาเห็นป้าย SALE ทีไรนะคะรู้สึกกระสับกระส่ายแล้วก็อยากจะเดินไปซื้อของช้อปปิ้งเหลือเกินนะคะจะทำให้เราเสียเงินโดยไม่ทันตั้งตัว หรือไม่ก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำนะคะซึ่งวันนี้มี Money ก็เลยมีเทคนิคนะคะในการเอาชนะป้าย SALE มาฝากกันมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยค่ะดูความจำเป็นก่อนเลยนะคะความจำเป็นข้อแรกก็คือเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยแหละค่ะว่าตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่และต้องใช้อีกมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเราจ่ายเงินซื้อของ SALE ชิ้นนั้นไปแล้วจะกระทบกับรายจ่ายของเราหรือเปล่าถ้าใช่หยุดซื้อได้ทันทีเลยนะคะตัดสินใจง่ายมากเลยแต่บางคนใช้บัตรเครดิตนะคะบอกว่ายังไงยังไงก็ไม่กระทบในวันนี้เดี๋ยวค่อยไปจ่ายวันหน้าก็ได้ระวังให้ดีนะคะเพราะเงินที่เรารูดไปยังไงก็ต้องเสียให้กับเจ้าของสินค้าและบริการนั้นอยู่ดีแค่เลื่อนเวลาไปนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ2ก็คือต้องดูด้วยนะคะว่ากระเป๋าที่เรามีเงินไม่พอแล้วเนี่ยแล้วของมันจำเป็นหรือไม่เพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อของ SALE มาปุ๊บนะคะแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยค่ะแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านค้างอยู่ในตู้เสื้อผ้าบางคนยังไม่ได้เอาป้ายออกเลยด้วยซ้ำนี่ก็สะท้อนเลยนะคะว่าเราไม่ได้ซื้อของที่จำเป็นจริงๆแต่ซื้อเพราะเห็นว่า SALE มากกว่านั่นเองค่ะต่อมานะคะหลังจากดูความจำเป็นแล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะคะความคุ้มค่าวัดไม่ยากค่ะวัดได้จากสิ่งของไม่ว่าจะเป็นสินค้าและบริการเหล่านั้นนะคะเพราะโดยปกติเนี่ยเขาจะล้างสต็อกเลยเอามา SALE นะคะจนทำให้สินค้าเหล่านั้นอาจจะผลิตมานานแล้วหรือใกล้หมดอายุหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะคะแล้วเรารู้ว่าเราใช้ไม่ทันแน่ๆก็อย่าซื้อมาค่ะแปลว่าไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไปเพราะสุดท้ายซื้อไปปุ๊บใช้ไม่ทันหมดอายุก่อนไม่ได้กินไม่ได้ใช้ก็เท่ากับเราเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองค่ะข้อ3นะคะก็คือต้องตั้งสติก่อนเลยค่ะวิธีการตั้งสติที่ง่ายที่สุดนะคะอยากให้คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบกับค่าแรงของตัวเองดูค่ะสมมตินะคะเราได้เงินเดือน 20,000 บาทต่อเดือนทำงานเดือนหนึ่ง20 วันโดยประมาณนะคะเท่ากับวันละ 1,000 บาทใช่ไหมคะแต่เราทำงานวันละ 10 ชั่วโมงค่ะแปลว่าเราได้รายได้แค่ชั่วโมงละ 100 บาทเท่านั้นเองแต่เราด้านไปซื้อเสื้อที่ตัวละ 500 600 หรือ 2,000 บาทแบบนี้ก็เรียกว่าไม่คุ้มแล้วนะคะต้องทำงานตั้ง 5 ชั่วโมงกว่าจะได้เสื้อ 1 ตัวหรือบางครั้งนะคะต้องทำงานตั้ง 20 ชั่วโมงกว่าจะได้โทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องอาจจะไม่คุ้มแล้วก็ทำให้เราเสียสติในการใช้จ่ายไปก็ได้นะคะสุดท้ายอย่าติดแบรนด์ค่ะสินค้าแบรนด์หลายยี่ห้อนำมาลดราคาแต่ราคาก็ยังแพงอยู่มากอาจจะไม่คุ้มนะคะแล้วก็ไม่ได้สร้างความจำเป็นให้กับชีวิตของเราไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็อย่าเพิ่งไปซื้อเลยนะคะนี่ก็คือเคล็ดลับ4ข้อที่ทำให้เราสามารถเอาชนะป้าย SALE ได้ในท้ายที่สุดค่ะ